โอ้หนอพี่น้องเฮาเอ่ยฟังเด้อคำเว้าเรื่องสุขภาพของหมู่เฮา ทุกข์เศร้าอย่าให้มี ชีวิตเฮาต้องก้าวไป สร้างดีให้ชีวิตเฮา อริยสัจสี่นำทาง กับสุขภาพดีชีวีสดใสทุกสมุนิโรธมรรคศีลธรรมนำทาง ทุกข์ คือโรคภัยไข้เจ็บ สมุทัย เหตุเกิดจากเฮากินผิดเครียดเหล้าบุหรี่ทำลายชีวิตเฮานิโรธคือการดับทุกข์มรรคคือหนทางไปสามอสองสอที่จะพาเฮาสุขใจสามอสองสอสุขภาพดีมีแฮง โอ้หนอพี่น้องเฮาเอ่ยอาหารการกินสำคัญผักผลไม้นั่นกินกันหลายๆเด้อนับคาบนับแควกินเท่าใดให้พอดีออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงอารมณ์แจ่มใสให้ความเครียดมาบังไม่สูบบุหรี่พิษร้ายทำลายปอดไม่ดื่มสุราหูบ่โทษมันหลายเฮามาร่วมกันสร้างหมู่บ้านเฮาให้ดีสร้างมาตรการเฮ็ดสุขทุกช่องทาง สร้างหมู่บ้านเฮาให้ดี ชุมชนอยู่ดีกินดี โอ้หนอพี่น้องเฮาเอ่ยชุมชนต้องมีกฎมีมาตรการส่งเสริมสุขภาพลดละเลิกเหล้าบุหรี่เด้อการสื่อสารเฮาต้องบอกกันทุกช่องทางทั้งเสียงตามสายเฟซบุ๊กไลน์หมู่บ้านร่วมแฮงร่วมใจสร้างสุขถาวร สร้างสุขให้คนสะออน สร้างสุขให้คนอ่อนซอน
โอ้หนอพี่น้องเฮาเอ่ย
โอ้หนอพี่น้องเฮาเอ่ยวิเคราะห์ปัญหาหาทางแก้ไขตั้งเป้าหมายให้ชัดเจ
วิเคราะห์ปัญหา ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจ
น
น
เฮ็ดนำกันเด้อพี่น้องเฮ็ดนำกันเด้อพี่น้องหน่วยบริการชุมชนร่วมใจสร้างสรรค์ติดตามปรับปรุงด้วยใจ สุขภาพดีมีชัย ยั่งยืนตลอดไป